รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีเจ้าค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเดียนอีกแล้วนะคะในรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บค่ะรายการที่เดียนมีแต่คำถาม soft ๆกับแขกคนสำคัญนะคะแต่แซ่บค่ะที่ช่อง 9 MCOT HD ค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะแขกรับเชิญของเดียนนะคะเธอเป็นดีเจหน้าใหม่ค่ะใครๆก็เรียกเธอว่าหน้าใหม่ทุกวันเธอสวย strong ค่ะเธอมีฉายาตัวเองว่าเธอเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุนะคะเดียนก็ไม่ทราบว่าเธอเป็นเจ้าหญิงได้ตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ที่เรารู้นะคะเธอใช้เงินเป็น10 10 ล้านค่ะเพื่อพัฒนาความสวยค่ะแล้วก็ได้แค่นี้ละค่ะคุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเดียนนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะดีเจบุ๊คโกะค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยบุ๊คโกะแม่อยากทราบนะคะใครเข้าไปตั้งชื่อให้หนูคะเจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุอะค่ะ
ค่ะ เจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุเราก็ต้องตั้งเองใส่คุณแม่ค่ะ จะให้รอให้ใครมาตั้งให้เราล่ะคะถ้ารอก็ไม่ได้เป็นเจ้าหญิงพอดี
แม่ถามหนูนิดหนึ่งสิคะได้ข่าวว่าหนูบินไปเกาหลีออกจะบ่อยๆเพื่อทำให้ตัวหนูเองสวย
จ้ะ จริงๆกับเกาหลีไปบ่อยๆอยู่แล้วค่ะแต่จริงๆไปก็คือไปดูธุรกิจด้วยเพราะทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะแล้วก็บินไปหาเพื่อนบินไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำหน้าก็เป็นส่วนหนึ่งใช่แต่ว่าไม่ได้บินไปทำหน้าทุกรอบเพราะว่าเกิดไปทำหน้าทุกรอบกลับมาแผลไม่หาย
อ๋อค่ะ ครับ แม่ได้ข่าวว่าหนูใช้เงินเป็น10 ล้านเพื่อพัฒนาใบหน้าหนูจริงไหมคะลูก
ไม่จริงค่ะ10 ล้าน10 10เกินไปเก็บเงินไว้เลี้ยงตัวเองดีกว่า
ตาของหนูแบบ ดูเหมือนนกเหยี่ยวเลยสวยมากหนูทำตามายังไงลูก
<laughs> แหมความสวยแบบนี้ก็คือไม่ได้ทำมาเองไม่ได้พ่อแม่ให้มาแต่ว่าเก็บเงินเก็บหอมรอมริบไปให้คุณหมอทำให้ที่เกาหลีค่ะ
รอหนูทำกี่ครั้งคะกว่าจะได้ตาสวยขนาดนี้
ตาเนี่ยแค่2 ครั้งจมูก5 ครั้งค่ะแต่ว่าทำทั้งหมดทั้งมวลทำทั้งหน้าค่ะคุณแม่
เข้าใจค่ะว่าทำทั้งหน้าตาทำ2 ครั้งเนี่ยแต่แม่ บุ๊คโกะ
ค่ะ
ตรงใต้ตาที่เขาเรียกอะไรเนี่ย
Dolly Eye
แม่ชอ
อยากทำไหมคะคุณแม่
บ อย่างแม่จะทำ
เติมนิดนึงก็ได้เป็น dolly eye ให้ดูตาดูฉ่ำๆเหมือนแบบว่าเราซึ้งเราร้องไห้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ค่ะ
หรอคะเขาทำยังไงคะเขาฉีดฟิลเลอร์เข้าไปในนี้เหรอหรือไง
ค่ะ คือมันเป็นเทคนิคหลายๆเทคนิคค่ะบางคนก็ฉีดฟิลเลอร์บางคนก็ฉีดไขมัน
อ๋อ
ที่เดี๋ยวนี้เขาคิดเขาเป็น fat graft คือฉีดไขมันทั่วใบหน้าอยากทำปรึกษาหนูได้หนูพาไปทำได้ค่ะคุณแม่เพราะหนูเป็นเอเจนซี่อยู่ค่ะ
เหรอ โอ้ยตายละทำไมปากของหนู ไหนยิ้มอีกทีสิ บุ๊คโกะ กเธอไปทำมาได้ยังไงปากเธอสวยอย่างเงี้ย
ปากก็คือจริงๆแล้วเราทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นหน่อยเราไม่ได้ทำมาจนโป๊ะคุณแม่ปากเนี่ยจริงๆแล้วมีไฝดำๆเนี่ยที่ปากเขาบอกว่าดีถ้าจะกรีดปากเนี่ยไม่กล้าทำเพราะกลัวเดี๋ยวเงินทองหายเพราะเป็นคนพูดจากปากเนี่ยทำมาหากิน
เออ เงินทองมากับปากเรา
ก็เลยให้คุณหมอเนี่ยกรีดที่สันจมูกตรงนี้แล้วดึงขึ้นไปปากก็เลยดูเป็นกำจับนิดนึงค่ะ
โอ้โห หนูทำลำบากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันก็กว่าจะได้มันก็หาว่าลำบากไหมมันก็ไม่ลำบากมากค่ะแม่
มันคงเจ็บนะคะไปนอนแหกปากให้หมอกระตุกแล้วเลือดสาดออกมาอย่างนั้นนะ
อย่างอื่นแหกปากยังไม่เจ็บเลยนี่แค่นอนศัลยกรรมก็นิดเดียวเองคุณแม่เดี๋ยวก็ถ่ายสวยแล้ว
เออแหกอย่างอื่นยังไม่เจ็บขนาดนี้เนาะ
แหกอื่นแค่เงี้ย หายใจลึกๆก็หายละเนี่ยเราหลับไม่เห็นรู้ตัวเลยก็แป๊บเดียวก็สวย
เอาเหรอ ตายแล้วลูกแม่ <laughs> แล้วคางอ่ะรู้ทำอะไรมาบ้างคะลูก
คางคือตัดคางค่ะและเสริมใหม่
อุ้ย
คือคางเป็นอย่างนี้ปกติเป็นคางตรงอย่างนี้
ค่ะ
การที่จะให้หน้าดูหวานและดูเป็นแบบผู้ชายหวานๆไม่ได้ดูเป็นผู้ชายแบบเหมือนในแบบเราทำให้เขาไม่ใช่อย่างเราอยู่แล้ว
เออใช
แล้วก็ตัดแล้วก็บิดมาข้างหน้านิดนึงแล้วก็ดามมาข้างหน้าบิดมาข้างหน้านิดนึง
่ เออ อ๋อเหรอคะบุ๊คโกะคะแม่อยากให้หนูนั่งมองหน้าตรงๆกับกล้องอะค่ะกล้องเนี้ยค่ะแล้วหนูทำตาแบบซึ้งๆแบบเวลาหนูไปเจอคนอื่นแล้วหนูสวัสดีแล้วก็ตาหนูแบบขายอะตาขายอะทำไง
โอเคค่ะ ได้ได้ ขายขึ้นเราต้องได้เงินใช่ไหมคะคุณแม่เอาโอเค
ต้องได้เงินสิคะ
โอเคได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ๊ยตายแล้ว แม่จะเป็นลมอะ
จะเป็นลมในความสวยอยู่เหรอคะ
ใช่
ไม่ได้เป็นลมเรื่องอื่นใช่ไหมคะ
แม่อยากเกิดช้ากว่านี้สัก20 ปี30 ปีจะได้ตามหนูไป
ไม่ต้องเกิดช้าคุณแม่ตอนนี้เรายังทัน
ตอนนี้หนูทำหน้ามาหนูพอใจกับหน้าปัจจุบันหรือยัง
พอใจแล้วค่ะ
หยุดหรือยัง
หยุดแล้วนะ
แม่กลัวว่าหนูจะยังไม่หยุดอะสิ
หยุดแล้ว
ค่ะแม่มีรูปเก่ากับว้าย
<laughs> อันนี้คือเวอร์ชันที่2นะคืออันแรกที่เป็นนักเรียนเนี่ยเวอร์ชันแรก
เออ ค่ะ
แล้วเวอร์ชันที่2นี่คือเพิ่งเข้าวงการได้แบบนี้สมัยก่อนคือยีผมฟูมากอันนี้คือเวอร์ชัน 2
แล้วตอนนั้นหนูทำหน้าอะไรมาบ้างหรือยัง
ตอนนั้นเนี่ยตายังไม่ทำทำแค่จมูกอย่างเดียวปากก็ยังไม่ได้ทำอะไรค่ะแต่ว่าไม่เป็นภาพมุมสูงมันก็เลยเหมือนดูแบบว่าทุกอย่างชัดหมดแต่จริงๆแล้วทำแค่จมูกน่าจะเป็นรอบที่3มั้งคะอ้ายนี่สวยจัง โหอันหน้าทางซ้ายอ่ะที่เขียนว่า94อันนั้นตึงโบท็อกมากฉีดผิด
หรอคะ
ใช่ฉีดผิดหน้าล็อกเลยหน้าล็อกเลยคุณแม่ไม่ได้หน้าล็อกนะหน้าล็อกเลยอ่ะคุณแม่ขา
มันล็อกแข็งไปเลยเหรอ
แข็งเลยตึงโบท็อกไปหมดเลยค่ะแล้วหน้าก็ยังบานอยู่โอ้โหหนูตายแล้วตาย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 
ในวงการเขากำลังเมาส์มอยกันเขาบอกว่าหนูพานักร้องคนหนึ่งของตึกแถวสุขุมวิท
อ๋อตึกเดียวกับหนูเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พาไปเมืองนอกหน้ามาเหมือนหนูเป๊ะเลยแม่ก็สงสัยไปทำที่เดียวกันแล้วใช่แคตตาล็อกเดียวกันเหรอคะเนี่ย คนนี้ใครคะ
คือต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าใครจะทำหน้ามาใหม่ทุกคนจะเอามาเปรียบเทียบกับบุ๊คโกะหมดว่าหน้าเหมือนบุ๊คโกะก่อนหน้านักร้องคนนี้ก่อนเป็กเนี่ยก็มีกำปั้นพูดได้เลยพี่กำปั้นเจอบุ๊คโกะบอกพี่ขอโทษนะบุ๊คโกะนักข่าวเอาบอกว่าบุ๊คโกะ
ค่ะ ค่ะ
หน้าเหมือนพี่พี่ไม่ได้เหมือนบุ๊คโกะเราต้องให้โอกาสเขาหายบวมก่อนสิคะแผล
ตกลงหน้าเขาทำออกมาใหม่ๆตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง
หนูไม่รู้ว่าเขาทำหรือเปล่า
อ้าวทำไมมีแต่คนเขาเมาส์มอยว่าเขาไปทำที่เดียวกับหนู
ถ้าเขาทำที่เดียวกับหนู
แคตตาล็อกหน้าเดียวกันเลย
ถ้าเขาทำที่เดียวกับหนูหนูต้องรู้แล้วว่าเขาไปทำที่คลินิกหรือโรงพยาบาลเดียวกับหนูแต่เขาน่าจะไปคนละโรงพยาบาลแต่ไม่รู้ว่าเขาเอา reference ใครมาให้ดูแต่มุมภาพดันคล้ายๆกันต้องให้โอกาสเขาหายแผลหายบวมก่อนค่ะคุณแม่
มีคนเขาบอกว่าทำมาเป็นฝาแฝดกันเลยแม่ก็เลยตกใจแม่เลยอยากทำอีกคนหนึ่งเพิ่มเป็นแฝดสาม
ฝาแฝดเนี่ยบุ๊คโกะคิดว่าถามเขาสักนิดนึงว่าเขาอยากเหมือนเราหรือเปล่านะคะคุณแม่ขา
พอเวลาใครไปเสริมสวยมาก็เปรียบเทียบหน้าหนูตลอดเลยอย่างเงี้ยเอาหน้าบุ๊คโกะมาเป็นหน้า standard อะค่ะ
คือหนูเนี่ยหาว่าหนูเสียใจไหมหนูไม่ได้เสียใจและหนูไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าหนูชินแล้วเพราะว่าเวลาใครที่ทำศัลยกรรมมาต้องบอกก่อนศัลยกรรมเนี่ยทำมาต้องรอให้เขาเข้าที่
ค่ะ ค่ะ เออ
ถ้าแรกๆทำมาก็เหมือนบุ๊คโกะ10 คนนั่นแหละค่ะเพราะหน้ามันยังบวมอยู่และก่อนหน้านี้ก่อนที่น้ำหนักบุ๊คโกะจะลงไป40กว่าโลเนี่ยบุ๊คโกะก็ยังอ้วนอยู่พออ้วนปุ๊บหน้ามันก็ยังไม่เข้าที่พอหน้าไม่เข้าที่มันก็ไปดูคนที่เพิ่งศัลยกรรมมาหน้าเขาก็บวมก็เปรียบเทียบว่าหน้าเหมือนบุ๊คโกะหน้าเหมือนบุ๊คโกะพยายามทำให้ดาราคนอื่นรู้สึกว่าโอ๊ยหน้าเหมือนบุ๊คโกะไม่ดีแต่ขอโทษค่ะให้กลับมาดูหน้าตอนนี้ที่เข้าที่ใหม่ว่าถ้าหน้าเหมือนบุ๊คโกะแสดงว่าหน้าคุณหลายล้านนะคะภูมิใจค่ะ
อายาตายแม่ปลื้มบุ๊คโกะค่ะหนูทำหลายๆครั้งเนี่ยแม่ห่วงค่ะเขาบอกว่ากลัวหนูจะกลายเป็นโรคเสพติดศัลยกรรม
ค่ะ ค่ะ
หนูติดไหมคะลูก
หนูไม่ติดค่ะคุณแม่ค่ะต้องบอกก่อนว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยมันต้องให้เวลาการหายหนูไม่ได้ทำทุกเดือนแต่ว่าที่ทุกคนรู้สึกว่าหนูทำอยู่ตลอดเวลาเพราะอะไรรู้ไหมคะคุณแม่เพราะข่าวไม่เคยที่จะหยุดให้ความสนใจบุ๊คโกะ
อืม ค่ะ โอ
ซึ่งสิ่งเห้ล่านี้คือสิ่งที่ดีนะต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากๆเลย3 เดือนนี้บุ๊คโกะทำหน้ามาใหม่เปลี่ยนหน้าอีกแล้วอีก3 เดือนบุ๊คโกะยังทำหน้าอยู่
หนูเป็นคนในสื่อตลอดเวลาเลย
ใช่ไหมค่ะแล้วจะทำให้คนรู้สึกว่าเสพข่าวบุ๊คโกะว่าบุ๊คโกะทำหน้าตลอดเวลาจริงๆข่าวเรื่องทำหน้าบุ๊คโกะไม่เคยส่างซาเดี๋ยวบุ๊คโกะก็จะลดน้ำหนักบ้างเดี๋ยวบุ๊คโกะก็จะทำหน้าบ้าง
พูดถึงน้ำหนักกับบุ๊คโกะคะมีคนเขาบอกเดี๋ยวนี้หนูไม่ได้สวยแค่หน้าหุ่นหนูเนี่ยเสียมากเลยหนูลดยังไงคะหนูยืนให้แม่ดูหน่อยได้ไหมบุ๊คโกะ
ค่ะ ได้สิคะอันนี้คือใส่เสื้อผ้าที่แบบว่าหลวมๆหน่อยนะคะปกติจะใส่เข้ารูปกว่านี้ค่ะ
หนูโพสหลายท่าได้เลยค่ะเพราะว่าหนูมืออาชีพแล้วอะค่ะหนูระวังเสื้อค่ะอกหนูจะหลุดออกมาค่ะลูก อ๋อ
ถือว่าเป็นกำไรแล้วกันนะคุณแม่ถ้าเกิดใครเห็น
อุ้ย อ๋อค่ะโอ้ตายแล้ว ตายเดี้ยน ตายแล้ว เรียนปลื้มใจมากเลยอะค่ะ ลูกแม่เปลี่ยนไปเยอะมากแล้วมันดูสวยสวยสมกับที่เขาล่ำเลยหนูค่ะหนูลดไปทั้งหมดกี่กิโลคะ
ตอนแรกหนัก130กิโลกรัมค่ะ
อืม
ตอนนี้เหลือประมาณ90ค่ะคุณแม่ค่ะ
แสดงว่าหนูหายไปเท่าไหร่
40กว่าโลค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าใช้เวลานะคะไม่ใช่แค่3เดือน6เดือนประมาณปีครึ่งกับ2ปีค่ะ
ก็หนูค่อยๆลดด้วยการควบคุมอาหารหรือว่าทานอาหารเสริมหรือยาลดคะ
ใช่ค่ะ คือหนูต้องบอกความจริงไม่ได้โกหกนะคะว่าทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของตัวเองควบคู่ไปด้วยแล้วออกกำลังกาย
อ๋อ
คือหลายๆคนบอกว่าถ้าเกิดทานอาหารเสริมอย่างเดียวแล้วนอนอยู่บ้าน เฉาเป็นผักมันไม่ลดหรอกค่ะ
ใช
ลอ่งให้ลงสักเหลือ75กิโลกรัมและเกิดสมมติว่ากล้ามหน้าอกมาเกิดโชคดีมีซิกแพคออกกำลังกายแล้วมีซิกแพคมา วันนั้นเดี๋ยวจะมาถอดเสื้อ
อ๋อหนูอยากจะมีซิกแพคเหรอคะ
คุณแม่ยังแต่งงานมีแฟนได้เลยพี่อ่านยังแต่งงานมี่แฟนได้เลยแล้วหนูล่ะหนูก็ยังอยากจะมีเมียเหมือนกันไหม
ไม ว้ายบุ๊คโกะหนูอยากมีเมีย
บางคนชอบแซวนี่ไปซื้อกินเรากินอาหารคาวแล้วก็ขอกินอาหารหวานเขาบ้างก็ได้น่าอร่อยขนาดเนี้ย กินครั้งเดียวไม่อิ่มก็ต้องมากินเบิ้ลก็ไม่ว่านะคะ
ค่ะ ใช
ลอ่งให้ลงสักเหลือ75กิโลกรัมและเกิดสมมติว่ากล้ามหน้าอกมาเกิดโชคดีมีซิกแพคออกกำลังกายแล้วมีซิกแพคมา วันนั้นเดี๋ยวจะมาถอดเสื้อ
อ๋อหนูอยากจะมีซิกแพคเหรอคะ
คุณแม่ยังแต่งงานมีแฟนได้เลยพี่อ่านยังแต่งงานมี่แฟนได้เลยแล้วหนูล่ะหนูก็ยังอยากจะมีเมียเหมือนกันไหม
ไม ว้ายบุ๊คโกะหนูอยากมีเมีย
ฮะก็คุณแม่ชวนหนูอะ
อ้า อ้า
วันนั้นคุณแม่บอกว่าบุ๊คโกะเมื่อไหร่จะแต่งงานหนูบอกว่าหนูยังหาสามีที่ถูกใจไม่ได้เลยคุณแม่บอกไม่ใช่สิลูกต้องภรรยา คุณแม่ชวนอย่างนี้หนูก็เลยลองกลับไปคิดดูคิดแล้วคิดอีกไม่ได้จริงๆต้องมีผัวแม่จ๋ามีเมียไม่ได้จริงๆ
ใช่ <laughs> อุ้ยตายแล้วแม่ก็เลยงุนงงมากเลยสรุปแล้วตกลงหนูกำลังจะมีผัวหรือจะมีเมียคะในอนาคต
มีผัวดีกว่าเพราะมีเมียทำไม่เป็นจริงๆคุณแม่
อ๋อเหรอคะหนูขาแม่ได้ข่าวว่าไอการที่หนูต้องลดน้ำหนักเพราะว่าไม่ใช่แค่หนูอยากสวยสุขภาพหนูไม่ให้หนูใกล้ตายกับอีโรคอ้วนเล่าให้แม่ฟังนะไหมคะหนูเป็นยังไง
ใช่ จริง ใกล้ตายเรื่องจริงคุณแม่ค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าประมาณปีครึ่งปีที่แล้วนอนหลับและกลดังมากกลมันก็เป็นคุกคนที่อ้วน
เออ แม่ก็กลน
ใช่แต่ไอ้กลเนี่ยมันมีปัญหาคือ ข้างในอะค่ะคือลิ้นข้างในนะคะมันไปปิด
ลิ้นไก่ตก
ใช่มันไปปิดช่องหายใจข้างในแล้วมันมีภาวะการขาดอากาศหายใจคือไม่หายใจเวลาหลับแล้วสะดุ้งตื่นกลางดึกคือหนูอย่างนี้เลยหนูหลับ
ว้าย แม่ก็เป็น อ๋อ
แล้วจะคือต้องอย่างนี้ <coughs> อย่างนี้คือไม่หายใจระหว่างนั้นคือเราก็เป็นบ่อยๆสะดุ้งตื่นกลางดึกตลอด
มันน่ากลัวนะคะคนนอนใกล้ๆอ่ะ
เหมือนหนูฝันว่าหนูอะ ตกน้ำหายใจไม่ออกบ้างเหมือนหนูฝันว่ามีใครจะฆ่าหนูตลอดเวลาแล้วหนูจะสะดุ้งตื่นทุกครั้งหนูไปตรวจสุขภาพคุณหมอก็บอกว่าอันนี้มันเป็นภาวะขาดหายใจ คือถ้าเกิดเป็นบ่อยๆอย่างเงี้ยอาจจะตายได้เพราะมันมีเคสตัวอย่างว่าคนอ้วนแบบนี้ตายมาหลายคนแล้ว
อืม โอ
ไม่ได้แล้วค่ะหนูอุตส่าห์ดูแลแม่หนูมาแม่หนูเพิ่งเริ่มสบายเองหนูเพิ่งลืมตาอ้าปากได้หนูเพิ่งมีเงินเก็บหนูเพิ่งซื้อบ้านให้แม่เองชีวิตหนูกำลังเพิ่งเริ่มต้นเองค่ะหนูยังมีโอกาสพัฒนาไปอีกเพราะฉะนั้นความอ้วนน่ะจริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหากับหนูว่าหนูสามารถแต่งตัวคล่องแคล่วออกรายการตั้งแต่หัวจรดเท้าหนูไม่เคยอายเรื่องอ้วนแต่วันนี้คือเราต้องห่วงเรื่องสุขภาพของเราค่ะคุณแม่
้ ค่ะ ค่ะพอหนูสวยขึ้นแม่ได้ข่าวว่าหนูเปรี้ยวปลิสเลยนะคะไปแก้ผ้าแก้ผ่อนถ่ายภาพนูดกับพวกผู้ชายเป็นขโยงอุ้ยหนูเล่าให้แม่ฟังสิแม่อยากทำมั่งอ่ะ
นี่ไงคุณแม่ดูภาพที่สวยมา
ไอ้ยา
จริงๆมันเป็นโปรเจกต์ร่วมกับผลิตภัณฑ์
อุ้ยทำไม ต้องเบลอๆตรงนั้นล่ะ
เห็นก้นเขาไงคะคุณแม่
แล้วทำไม โลแล้วดูมือหนูสิคะเอาไปเท้าที่ขาเขา
หนูพยายามจะบังส่วนให้เขากลัวเขาจะแบบดูล่อแหลมก็เลยไม่อยากให้ใครเห็นให้เราเห็นกันแค่สองคนดีกว่า
ตาย อย่างนี้นะคะยืนหนูแต่งตัวสวยแบบนี้ผู้ชายไม่ตาลุกฟูกันพรึบพรับเหรอคะ
ไอตาลุกไม่รู้แต่ฟูเนี่ยน่าจะฟูนะคะ
เอาเหรอคะ
ใจเขาฟูเพราะเขาได้อยู่ใกล้ๆกับคนสวยอย่างเรานี่
เอาใจเขาฟู หนูคะ
ถ่ายเซตนี้ก็โดนด่าเยอะแต่หาว่าชมเยอะไหมก็ชมเยอะ
หนูคะแม่ถามหนูหน่อยสิคะพอแม่เห็นแล้วแม่มีคำถามอะค่ะ
ค่ะ ว่าค่ะ
ระหว่างขา ที่อยู่ที่มือข้างขวากับขาที่อยู่ที่มือข้างซ้าย
ค่ะ
ข้างไหนขาจะดูแข็งและดูกำยำกว่ากันคะ
คือขาของสองคนนี้เขาแตกต่างกัน
ค่ะ
คนนึงขาขาวคนนึงขาดำ
เอาเหรอคะ
ใช่แต่ส่วนประกอบของขาเขาได้รูปทรงมากพูดตรงๆเลยว่า เห็นแล้วหิว
เอา
ใช่ต้องกลับไปกินข้าวที่บ้านเลยอะค่ะนี่ไม่มีกับข้าวนะคะขอข้าวเปล่าอย่างเดียวและจินตนาการกลับเอากินข้าวเปล่าคุณแม่
เอา <laughs> ตายแล้วหนูทานข้าวป่าบ่อยสิคะ
ทานบ่อยๆค่ะคุณแม่ค่ะ
ลูกแม่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วอะ
ปีนี้เหรอคะให้ทายให้คุณแม่ทายดีกว่า
แม่ว่าสัก27
27เหรอคะปีนี้32แล้วค่ะ
ว้ายลูกแม่3แล้วเหรอ
3 แล้ว
อุ้ยแล้วหนูมีผัวเป็นเรื่องเป็นราวยังลูก
อยากมีผัวเป็นเรื่องเป็นราวแต่ที่ผ่านมาเป็นแบบ มันไม่ได้ดั่งใจอะคุณแม่ค่ะที่ผ่านมาเราไม่อยากจะเรียกผัวเลยเราเรียกว่ามันเป็นแบบคนที่ผ่านเข้ามาแล้วคือตอนสมัยก่อนลูกไม่สวยคุณแม่
เข้าใจค่ะ
ลูกก็เป็นตุ๊ดมโนไงทุกคนจะเป็นมโนหมดเราก็คิดว่าเขารักเราคนนี้ต้องเป็นที่หนึ่งเราก็พยายามทำให้ทุกอย่าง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 ให้เขา สรุปว่ากลายเป็นว่าเราเนี่ยไปตามจิกเขาตามไปดูเขาตามไปตัดทุกฝีก้าว ทุกวันนี้หนูเลยเปลี่ยนใหม่ ให้เขามาตามเราบ้างดีกว่าคุณแม่ จริงๆ
ใช่สิคะเป็นลูกผู้หญิงน้องบุ๊คโกะคะหนูทำสวยมาจากข้างบนทั้งหมดข้างล่างหนูสวยเรียบหรือยังคะ
จ๋า ข้างล่างไม่ทำแน่นอนเก็บไว้เล่นดีกว่า
ว้าย
เวลาเราเหงาๆเราก็ดูของมันเราก็รู้สึกว่าไม่หายเหงา
มันน่าเอ็นดูเหรอคะ
สมัยก่อน
มันคงเป็นงูเขียวตัวน้อยหรือว่ามันเป็นงูเห่า
คุณแม่เอาตรงๆมันจะเป็นงูเขียวหรืองูเห่าที่สำคัญคือไม่ค่อยได้ใช้เลยค่ะคุณแม่ขา
คะ อ๋อเหรอคะ
ใช
เอาไว้น่าเอ็นดูน่าเอ็นด
่ เอาไว้ดูเล่นดีกว่าเวลาที่เรารู้สึกเหงาๆไม่มีใครเราก็ก้มไปดู
ู ทำไมหนูไม่คิดว่าหนูจะทำตัวเป็นผู้หญิงให้สวยเต็มตัวมีโมเมนต์นั้นไหมคะลูก
สมัยก่อนเด็กๆมีค่ะคุณแม่ค่ะสมัยก่อนรู้สึกว่าตัวเองจะต้องแบบผ่าจะต้องเป็นผู้หญิงเต็มตัวตอนที่แบบอยู่ในกรมทหารนะแต่พอเริ่มโตมาก็
ค่ะ เออ อยู่กรมทหารหนูไปทำอะไรในกรมทหารลูก
ใช่ เป็นลูกข้าราชการทหารค่ะคุณแม่
อ๋อเหรอ
คุณพ่อก็เป็นทหารคุณแม่ก็เป็นทหารลูกก็เลยกลายเป็นตุ๊ดเลยค่ะคุณแม่
ว้ายไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะกว่าหนูจะมาถึงทุกวันนี้หนูเอาความสามารถมาจากไหนหนูถึงหาเงินได้ขนาดนี้คะลูก
จริงๆแล้วหาว่าบุ๊คโกะมีความสามารถไหมบุ๊คโกะคิดว่าบุ๊คโกะเนี่ยก็มีความสามารถในระดับหนึ่งแต่อาจจะมีคนที่เก่งกว่าบุ๊คโกะและดีกว่าเราแต่สิ่งที่สำคัญที่บุ๊คโกะมีในตัวเองและบุ๊คโกะคิดว่าบุ๊คโกะไม่น้อยกว่าใครคือการพัฒนาตัวเองค่ะเราจะไม่รู้สึกว่าตัวเองเก่งหรือสวยหรือเลิศเลอกว่าคนอื่นเขาเพราะว่าเราเนี่ยมองหันกลับไปเมื่อสิ่งที่เคยผ่านมาคือเราเคยเป็นแบบนั้นมาก่อน
อืม อืม ค่ะ
และเราเคยเจอในสิ่งที่เราไม่อยากเจอเพราะฉะนั้นสิ่งที่ในอดีตจะสอนเราว่าปัจจุบันเราห้ามทำตัวแบบนี้บุ๊คโกะจะเอาทุกๆวันเนี่ยเป็นวันที่พัฒนาพัฒนาอะไรคนถามว่าประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้วยังอยากทำอะไรอีกบุ๊คโกะว่าบุ๊คโกะยังไม่ได้เรียกว่าประสบความสำเร็จบุ๊คโกะยังเป็นเด็กคนนึงและยังสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆทำตัวให้เหมือนน้ำไม่เต็มแก้วเวลาผู้ใหญ่คนไหนสอนเวลาใครให้โอ้กาสเราเราก็ยังทำน้ำไม่เต็มแก้วเราจะได้เรียนรู้
ค่ะ ค่ะ ก็จะได้เติมได แม่ทราบว่าหนูต้องดูแลทั้งครอบครัว
ค่ะ
แล้วเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยหนูต้องหาเงินเยอะมากแม่ได้ข่าวว่าหลายแสนบาทถึงจะรับผิดชอบทุกคนทุกชีวิตได้
ใช่ค่ะ
เยอะขนาดไหนหนูเล่าให้แม่ฟังสิลูก
คือจริงๆแล้ว บุ๊คโกะเนี่ยเริ่มที่จะไม่ขอตังค์คุณแม่ตั้งแต่เรียนหนังสือประมาณ ปี1ปี2
เหรอคะ
ออกมาหางานเองทำนะคะแล้วก็คือ
เหรอทำอะไรคุกอีเวนต์อะไรไปทั่ว
ใช่ค่ะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีอีเวนต์เพราะเรียนนิเทศศาสตร์เขาก็จะมีอีเวนต์มี
ค่ะ
backstage
อ๋อ
นะคะมีเป็น extra มีทุกอย่างเราก็มีรุ่นพี่ทำนิเทศศาสตร์พอจบไปแล้วเขาก็จะมีงานให้น้องๆเอาวันนี้มีอีเวนต์นี้นะขาดแบบว่า backstage มาทำได้วันละ500 1,000ไปเป็น extra มาไปตบมือได้เงินนะ
หนูก็หาเงิน
ไปหมดทุกอย่างเพื่อจะเอาเงินส่งตัวเองเนี่ย
ค่ะ
เพื่อเป็นค่าเล่าเรียนแล้วก็เป็นค่าขนม
ค่ะ
ส่วนอย่างที่บอกเราว่าการดูแลครอบครัวเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ต้องดูแลครอบครัวด้วยเพราะที่บ้านไม่ได้รวยตั้งแต่แรกที่บอกก็ฐานะเนี่ยหลังๆเนี่ยคือเหมือนกับจนเลยด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเงินมันหายากจริงๆ
เออ ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังต้องส่งบ้านส่งรถดูแลคุณแม่แต่โชคดีที่น้องทั้งสองคนอย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยคนเล็กก็เรียนจบแล้วแล้วก็ทำงานแล้วด้วย
อ๋อเราก็หมดภาระแล้ว
คนกลางก็มีงานทำแล้วเราก็รู้สึกว่าภาระของเรายังมีอยู่แต่ว่าน้อยลงกว่าจะช่วงแรกเพราะช่วงแรกบุ๊คโกะทำงานในวงการบันเทิงบุ๊คโกะทำทุกอย่างบุ๊คโกะเคยลำบากขนาดที่ทั้งบ้านน่ะมีเงินเหลือแค่30
<clears throat>
บาท
ฮะ
และ30 บาทเนี่ยคุณแม่เนี่ยซื้อตั๋วรถเมล์ตั๋ววันเพื่อจะไปหาคุณพ่อที่โรงพยาบาลรามาไปกลับเป็นตั๋ววันวันละ30 บาทเงินในบ้านไม่เหลือเลยคุณแม่ต้องไปรอกินอาหารผู้ป่วย ตอนนั้นมันบีบคั้นมากเพราะใครก็ช่วยเราไม่ได้และที่สำคัญคือบ้านเราจะยื่นมือขอความช่วยเหลือจากใครแต่ละทีเนี่ยกลัวอายเขาเกรงใจเขา
อืม
ยืมเขา500 1,000 10,000ก็เสียดอกไม่เคยยืมใครฟรีทุกวันนี้คุณแม่เคยยืมเงินคนอื่นไปพอเราลืมตาอ้าปากให้แล้วเขาบอกเขายกหนี้ให้เรา วันดีคืนนี้ก็โทรศัพท์กลับมาว่าพี่ไม่ยกให้แล้วนะขอเงินพี่คืนได้ไหมเราก็บอกคุณแม่เลย list รายการเลยว่าติดหนี้คนอื่นเท่าไหร่เราจะเอาเงินไปคืนแต่บางคนที่บอกว่ากลับมาทวงเราอีกเพราะว่ามันเกินไปบางคนยืมเงิน100,000ดอกเบี้ยเนี่ย200,000แล้วอันนี้เราก็ต้องหยุดให้แล้ว
โอ้โห
เพราะว่ามันดอกทบต้นต้นทบดอกแต่ถามว่าเราอ่ะจะต้องจ่ายไหมเราต้องจ่ายเพราะเราเป็นหนี้เขาแต่เราจะต้องทยอยจ่ายทุกวันนี้เลยโชคดีค่ะที่แบบล้างหนี้คุณแม่ได้ไม่เหลือเลยแม้แต่บาทเดียวถึงแม้ว่าบุ๊คโกะจะเหนื่อยแต่บุ๊คโกะไม่เคยพูดเราถามว่าเราเคยท้อไหมท้อร้องไห้ไหมท้อร้องไห้แต่ไม่เคยไปร้องไห้เขาเห็นไปแอบร้องไห้ไปแอบท้อแต่พอเราดึงสติได้บอกว่าเราหันกลับไปดูอดีตว่าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีเงินเลยนะตลาดนัดเนี่ยข้างๆร้านขายผักกำละ5
อืม อืม ค่ะ
บาท10 บาทเขาให้ผักเรามาเป็นกำๆเลยข้างๆร้านขายคอเป็ด พะโล้ไม่มีเงินซื้อเนื้อเป็ดพะโล้เขาให้คอเป็ดพะโล้เราเอามาต้มทำเป็นจับฉ่ายกินทั้งครอบครัวฝนตกน้ำท่วมขายไม่ได้เลยเกาะล่มล่มจะปลิวแหล่ปลิวแหล่น้ำก็ท่วมในตลาดในกรมเราก็อยู่มาแล้วเพราะฉะนั้นทุกวันนี้มันจิบจอยมากเราเอาตรงนี้เป็นแรงผลักดันค่ะอาจารย์ขา
เออ ตายแม่ปลื้มมากเลยบุ๊คโกะค่ะถ้าหากคุณผู้ชมสนใจและอยากจะติดต่องานการบุ๊คโกะตอนนี้ต้องไปติดต่อที่ไหน
ค่ะ เข้าไปที่ IG บุ๊คโกะได้เลยนะคะ
อืม
BOOKKO หรือที่แฟนเพจ bookko.fan ได้เลยนะคะติดต่อ
แหม
มีเบอร์ผู้จัดการอยู่สามารถเข้าไปติดต่อได้เลยค่ะ
ค่ะน้ำไหลไฟดับเลยนะอีเรื่องขายตัวเองเนี่ยบุ๊คโกะแม่อยากถามคำถามสุดท้ายอะค่ะ
<laughs> ค่ะ
ทุกวันนี้หนูมีความสุขและหนูหย่อนใจยังไงคะตัวคนเดียวหรือว่าหนูก็ซื้อข้าวห่อกินคะลูก
คือจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติค่ะบุ๊คโกะว่าจริงๆแล้วอะไรที่มันมีความสุข
อืม
นะคะแล้วก็ทำให้เรามีความสุขอ่ะเราก็ควรจะหาความสุขเข้าตัวเองก็อย่างที่บอกค่ะคุณแม่ค่ะว่าทุกวันนี้บุ๊คโกะดูแลครอบครัว
เออ
ดูแลน้องไม่เคย
แล้วก็ดูแลตัวเองด้วย
แล้วก็อย่างที่บอกไม่เคยขาดตกบกพร่องเพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้เรามีความสุขบุ๊คโกะจะทำบางคนชอบแซวนี่ไปซื้อกินนี่ไปซื้อกินนี่ไปซื้อกินบุ๊คโกะถามหน่อยค่ะว่าคำว่าซื้อกินคืออะไรของบุ๊คโกะนะคะเวลาไปกินข้าวกับผู้ชายต้องบอกก่อนนะคะทุกคนเนี่ยเป็นรุ่นน้องไปทานข้าวไปเที่ยวต่างประเทศหรือจะไปไหนไม่เคยปิดค่ะเพราะว่าเรามีความสุขด้วยกันแต่จะให้บุ๊คโกะให้เดือนละ
อุ๊ย ค่ะ
50,000 100,000ไม่เอาค่ะผู้ชายคนไหนถ้าบอกบุ๊คโกะเคยเลี้ยงให้ส่งจดหมายเข้ามาเลยนะคะเดี๋ยวจะให้เท่าหนึ่งเพราะไม่เคยเลี้ยงผู้ชายและไม่เคยโดนผู้ชายหลอกเราเองต่างหากให้ด้วยความเต็มใจไปกินข้าวไปเที่ยวกันออกได้สบายมากเพราะว่ากินก็อิ่มด้วยกันทั้งสองคนเรากินอาหารคาวแล้วแล้วก็ขอกินอาหารหวานเขาบ้างก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะถือว่าเป็นเขาเรียกว่าไงคะเป็นเรียกว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยนกันมีความสุขจะตาย
อื ม นั่นน่ะสิ ใช่ผัดกันกินเนาะ
ใช่
ค่ะแม่
และที่สำคัญคือน่าอร่อยขนาดเนี้ย กินครั้งเดียวไม่อิ่มก็ต้องมากินเบิ้ลก็ไม่ว่านะคะ
ค่ะอุ๊ยตายแล้วขอให้หนูมีของกินเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลตลอดนะคะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ ตายตายละคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะช่อง 9 MCOT HD เวลาประมาณ 17:15 น.วันนี้เดียนลาคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย มันมากเลย
มันไหมคุณแม่
มันมากค่ะ
จัดไป
ตายเบิ้ลเหรอคะต้องเบิ้ลบ่อยๆเหรอ
เบิร์